อันนี้รู้สึกจะเป็นชาวพุทธทิเบต ชาวพุทธพม่า ชาวพุทธไทยนี่ชาวพุทธนานาชาติอยู่รวมกันหมดเลยที่นี่ bodh gaya น่าจะเป็นด้านทิศตะวันออกทางนี้ ลงทิศเหมือนกัน เนี่ย เอาละนี่มาดู นี่ พุทธคยาด้านทิศตะวันออกถ้าจำไม่ผิด ด้านนี้จะเป็นเสาอโศกด้านหลังจะเป็นสระน้ำมุจลินจำลองสระน้ำมุจลินจริงอยู่อีกที่หนึ่งนะ แต่นี่เป็นมุจลินจำลอง